ฮัลโหลครับ วัดพระธาตุแม่เย็นเนาะ เป็นพระพุทธโลกุตระมหามุนีนะ อยู่บนภูเขานะ อยู่บนเขา ลุ่มแม่น้ำปายนะ ก็มีคำไหว้ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธสุภัทปฏิทิตาเอสาสุภาทิตาปฏิทิตา วันทามิเจวะสัพพะเลหิสักกาลิหิจปูลิหิ วิปปสเนสัทธาเนนังวันทามิสัทธาละนังนะมาภุพายะสัทธโสถีภวันตุเม ก็ ขึ้นมาไหว้พระเนาะหลังจากฝนตกหนักเลยฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะฮะ ทั้งวันทั้งคืนสลับแดดออกบ้างเนาะ ก็เป็นวันศุกร์ที่10เท่าไหร่เนี่ย16 <laughs> วันหวยออกนะวันหวยออกวันออกหวยนะ ก็พามาอยู่บรรยากาศช่วงเย็นนะ ก็มาดูบันไดนาค วัดนี้ก็ได้รับการบูรณะซ่อมแซมบ้าง แต่ว่าก็ยังขาดงบประมาณ ในการดูแลรักษาสิ่งที่มันชำรุดไปก็ชำรุดไปนะฮะเห็นไหม กับบันไดนาคก็นานแล้วครับวัดพระธาตุแม่เย็นเนาะ ข้างล่างก็เป็น ดูนะ วัดบริเวณอารามนะอารามวัดนะครับ ก็มีโบสถ์หลังนี้นะหลังนี้หลังนี้ โบสถ์เนี้ยโบสถ์หลังนี้นะครับ เนี่ยหลังนี้หลังนี้ ก็จะทำการ ก่อสร้างบูรณะใหม่อันนี้ยังเป็นหลังชั่วคราวนะหลังจากไฟไหม้ปี 2560 เนาะ ก็มีการบูรณะฝั่งโน้นก็เป็น ตลาดนะตลาดอันนี้เป็นตลาดริมปายตลาดแสงทองอันนี้ก็ปายอยู่แถวนี้ถนนคนเดินอยู่ประมาณนี้นะ ก็สามารถขึ้นมาดูวิวสูงสูงนะวิวสูงสูงก็เดินขึ้นมาก็ ใช้พลังงานพอสมควร ท่านก็จะเห็นบรรยากาศฝั่งโน้นดอยธง นะดอยธงดอยเมี่ยงตอนนี้ปิดนะเดือนตุลาคมน่าจะเปิดละ หลังจากฝนหมดฝั่งนู้นก็เป็นวัดก็เห็นแม่น้ำปายนะ ไหลมาเห็นนู่นปาย นะครับ บรรยากาศก็โอเคใช้ได้เลยนะ อากาศใช้ได้นะใช้ได้นะข้างบนสุด ท่านก็สามารถมองเห็นพระพุทธรูปสีขาวๆเนี่ย ถ้าภาษาอังกฤษก็บิ๊กบุดาเนาะ พระพุทธโลกุตระมหามุนีนะ บิ๊กบุดานะบิ๊กบุดาถ้าจะเช็คอินก็เช็คอินมาได้เลยนะ วัดพระธาตุแม่เย็นไม่ไกลครับมาจาก ถ้าเดินก็ใช้ประมาณเวลา 15 ถึง 20 นาทีก็เดินมาถึงนะจากตลาดถนนคนเดินมาเนาะ หรือว่าท่านจะขี่รถยนต์มาก็ได้ขึ้นเกียร์หนึ่งเนาะเกียร์หนึ่งเกียร์โลขึ้นมาขึ้นเขาขึ้นมา ก็เห็นบรรยากาศสามารถ ดูบรรยากาศได้ช่วงที่วิวสวยที่สุดนะก็ช่วงเวลา 16 นาฬิกา 4 p.m. เนาะ 4 p.m. จนถึง 6 p.m. เนาะก็คือหลังจากนั้นก็มีพระท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะวัดพระธาตุแม่เย็นท่านก็มีการปิดประตูรอบขอดคิด ก็มีพุทธศาสนิกชนเข้ามากราบไหว้บูชาเพื่อขอพรขอโชคขอลาภก็แล้วแต่นะครับ มุมนี้ก็จะมองเห็นบรรยากาศที่มันสวยงามมากเลยฮะนะเห็น cloud นะครับก็เห็นไหม And this side is วัดพระธาตุแม่เย็น Big Buddha in Pai Pai แม่ฮ่องสอน province. You can see many farm and those ดอยธง and ดอยเมี่ยง and you see Pai for to see around 300 degrees for around there. It big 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 Buddha, big Buddha พระพุทธโรกรมุนีนะ For the lucky you can allow there three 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 เดินสามรอบนะ three three around there นะครับ ก็สามารถที่เข้ามาชมได้ ก็ welcome to Pai, welcome to Pai. We can visit in วัดพระธาตุแม่เย็น Big Buddha. You can book in and in map and it go there. This no a long time for the walking 20 minutes as for the วัดพระธาตุแม่เย็น Temple for see around Pai and those Pai Market and Rim Pai Market and this go there to ดอยธง and those หมอแปง waterfall in the mountain ก็สามารถดูได้ Welcome, welcome, welcome to Pai ครับ ก็ขอทุกท่านมีความสุขนะ วันนี้ก็จากลากันด้วยนี้นะครับ บรรยากาศเมฆสวยงามท้องฟ้าสวยงามนะจากลากันด้วย ขอทุกท่านมีความสุขครับ โชคดี สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน สวัสดีครับ